คำขวัญอำเภอลานกระบือ แหล่งน้ำมันสิริกิติ์ผลิตก๊าซธรรมชาติ พุทธศาสตร์ลือเลื่อง เมืองแห่งคุณธรรม เลิศล้ำความสะอาด
ผม นายเรียนจูด้วง กำนันตำบลลานกระบืออำเภอลานกระบือกำแพงเพชร ก็เป็นคนที่เกิดที่ลานกระบือโดยตรง ความผูกพันก็ ถือว่าเหมือนเหมือนญาติพอเจอกันก็เหมือนว่าคนนู้นบอกว่าเนี่ยคนนี้คือคนนี้คนนี้ปู่ย่าตายายชื่อนี้ก็เป็นการสืบเล่ากันต่อต่อต่อมานะครับถ้าเป็นตั้งแต่ดั้งเดิม นะครับตั้งแต่เป็นชื่อลานควาย นะครับเป็นลานควายเนี่ยจะไม่ค่อยมีร้านค้าไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่ก็จะทำนาเป็นนาปีเกือบทั้งนั้นไม่มีข้าวกอขอหรือนาปังเหมือนปัจจุบันวิถีชีวิตของปู่ย่าตายายลานกระบือเราเกษตรเป็นหลัก แล้วก็เลี้ยงสัตว์เช่นโคกระบือวัวเนี่ยเอาไว้สำหรับใช้งานไถไร่ไถนาสมัยนั้นไม่มี ไม่มี รถไถไม่มีอะไรต่างๆไฟฟ้าก็ยังไม่มีตอนที่กำนันเกิดมาเนี่ยนะตลาดลานกระบือก็ยังใช้เครื่องปั่น ปั่นไฟให้กับชาวบ้านใช้ตอนเช้าก็เดิมทีชื่อลานลานควาย นะครับก็จะติดปากเรียกกันบ่อยๆว่าไปลานควายนะฮะต่อจากนั้นเนี่ย ของลานกระบือเราเริ่มต้นมาวิถีชีวิตเนี่ยจะมีโรงเรียนชุมชนบ้านลานกระบือมีโรงเดียวตอนนั้นนะฮะต้อง เดินไปเรียนหรือขี่จักรยานไปเรียนที่ลานกระบือมีการศึกษาถึงป ห้า ส่วน เดิมทีเลยเนี่ยที่เขาเรียกลานควาย เพราะจะมีควายป่าบ้างควายชาวบ้านบ้างจะไปอยู่โน้นตรงนั้นหน้าฝนเพราะว่าจะหนีน้ำก็ตรงโรงพักเก่าตรงโรงเรียนชุมชนเขาก็เลยเรียกลานควาย ต่อมาก็มีนายอำเภอเฉลิมพลตั้งแต่ตอนเป็นกิ่งก็มาเปลี่ยนเป็นกิ่งลานกระบือจากเดิมทีกำนันยังตัวเล็กอยู่เนี่ยยังเรียกกันลานควายอยู่ นะฮะแล้วก็ต่อมาก็มีการพัฒนามีบ่อน้ำมันเกิดขึ้นก็ทำให้ความเจริญรุ่งเรืองของลานกระบืออย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะ น้ำมันลานกระบือทำให้ผู้คนรู้จักลานกระบือ และก็มีนายอำเภออยู่คนหนึ่ง ณัฐพลบุญมากในปีนั้นพอขึ้นจากกิ่งแล้วก็ขึ้นมาเป็นอำเภอจะขอเปลี่ยนลานกระบือเราเป็นนะฮะที่ต่อจากกิ่งจะเป็นเฉลิมพระเกียรติกิ่งลานกระบือแต่คนลานกระบือยังรักคำว่าควายหรือลานกระบือถ้าหากเรามีบ่อน้ำมันแล้วเนี่ยเขาก็รู้จักน้ำมันลานกระบือถ้าไปเปลี่ยนเป็นเฉลิมพระเกียรติอ่าก็ดีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เราก็มติกันว่าไม่ให้เปลี่ยนก็จนมาเป็นลานกระบือณปัจจุบัน ตำบลลานกระบือเราเนี่ยภาพรวมๆทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตำบลที่ลักเล็กขโมยน้อยหรือโจรอะไรยาเสพติดก็ก็พอมีแต่ว่ามีน้อยแล้วความภาคภูมิใจว่าคนรักกันดีครับอย่างถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันเนี่ยเทศบาลโน้นอบตนี้จะมีร้องเรียนขัดแย้งกันของตำบลลานกระบือเนี่ยจะมีสองท้องถิ่น เทศบาลลานกระบือแล้วก็อบตลานกระบือของเราอยู่ร่วมกันแบบพี่น้องก็ภาคภูมิใจไม่มีการขัดแย้งไม่มีการร้องเรียนใครมาอยู่ลานกระบือแล้วก็ อยากอยู่ลานกระบือเพราะคนลานกระบือน่ารักนะครับ ของเราเด่นๆโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงก็มีที่เทศบาลลานกระบือน่าเที่ยวน่ามาชมน่ามาศึกษา แล้วก็ของเรายังมีบ่อน้ำมันนะครับซึ่งก็ บ่อน้ำมันก็ให้มีคน รู้จักและมีภูมิทัศน์ดีสวย หรือจะมาอยากรู้ประวัติของบ่อน้ำมันเป็นยังไงผลิตยังไงเป็นแบบไหนเนี่ยทางบริษัทปตท.สามารถให้เอื้อสถานที่รับแขกได้อย่างดีนะครับได้ความรู้จากบ่อน้ำมันเกิดขึ้นอย่างไรอะไรอย่างไรเนี่ย สามารถมาชมนิทรรศการของปตท.ของลานกระบือมีสิบเอ็ดหมู่อยู่ในเขตเทศบาลทั้งสามหมู่ แต่ก็ทุกคนทำงานปะปนกันก็เหมือนไม่แยก อบต.ไม่แยกเทศบาลและโดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้านแต่ละหมู่เนี้ย ก็มีผลิตภัณฑ์นะครับหมู่หนึ่งก็มีจักสานหมู่แปดมีจักสาน หลายๆหมู่นะครับถ้า คนที่ยัง ไม่รู้จักลานกระบือก็มาดูได้นะครับพาไปดูได้เลยเช่น ไม้กวาดเช่นกล้วยอบเนยอะไรต่างๆเนี่ยแต่ละหมู่ก็โดยเฉพาะที่อนุรักษ์ไว้ก็คือเครื่องจักสาน นะครับก็ภาคภูมิใจมากว่าคนลานกระบือเหล่านั้น ใครไม่อยู่แล้ว ก็ อยากอยู่ลานกระบือก็เชิญชวนมาเที่ยว ที่ลานกระบือเด่นๆเลยเทศบาลลานกระบือและบ่อน้ำมันลานกระบือนะครับก็จะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ